รื่องอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้อายุ 23 ปีครับ
โอ้
โอ้ยอย่าเอิ้นพี่อย่าเอิ้นอ้าย
เออ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่หนูเรียกพี่ไว้ก่อนหนูจะได้เด็ก
พาสิพาเบิ่ง มาออดิชั่น
คอยประมาณที่เราได้
ชื่อน้องอะไรนะน้องโกโก้อายุ
โอ้ไม่เป็นไร
รอปะน้อง
เอาวันนี้เราจะทดสอบเพลงอะไรลูก
บอลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ
มาหอดเมืองร้อยเอ็ดแล้ว
รับบ่แม่รอบ่
พี่เราอยู่ไหมบอกอยู่เองแล้วไหมครับตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่นาทีแต่ตอนนี้ถือว่าเราเริ่มแสดงแล้วฝากไว้กับพี่กับน้องในเด้อนะครับนี่ศิลปินต้นกล้าที่จะไปสังกัดวงสอง
เนี่ย
นะครับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนาปีรุ่นพี่น้องครับตอนนี้วัดโจจะ
โอ้
ได้เลย
ทำหมอลำสองวง ให้กับพี่น้องที่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่สนใจอยากแสดงสาวหน่อยแต่ว่างานมันติดมันส้นกัน
พลังหน่อย
งานเต็มแล้ว
นะครับราคามันซ้อมๆลงอีกนะครับระบบเบสิงเครื่องเสียงเหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิม
power ของช้างออดิโอช้างสามเฟสตู้ของ วัดเทคนะครับ
และเสียง หวานหวาน กังวานแวว พากันมาเอาแนวหมอลำน้อย หนอไปว่า หนอไปว่า โอ้ยวอนเจ้าพอหลักมือ ถอยมา เดินเลี่ยมตังยำหลานน้อย เดโอลำแล้วเป็นนกไม่ซ้ำ อลำสู่ นวงการ พร้อมทีมงาน ทั้งใจหญิงเอ้ย มายกมือ วันพา น้อง
เอาก็ก่อนหวานเนี่ย
จนแสนจนจนแสนจนโลกคงจะสมพอสาวไม่บอกให้ใจสลอง แล้ว
ก่อนหวานหวาน
เมื่อใดเขาจะมารักฉันเมื่อใดเขาจะมารักมาสมัครไมตรีหากเขาหวังดีหากเขาหวังดีลูกก็มีแต่จริงใจดาวเอ้ยดาวดาวเอ้ยดาวดาวที่อยู่บนฟ้าช่วยส่องแสงมาให้ข้า หน่อย โอ้ยว่ามาสู่การหาอีลากันหามาป่ามาจอยแฟนกันดอยยังคอยสุขสมให้รักอกอมเด้อเจ้าไม่มาทับและป้าแฟนหนุ่มแฟนสมผมบอกเลยในเมื่อไปหยอดกับอาย เกิดมาเป็นหมอลำสุขชอบช้ำและทำดวงใจกว่าจะได้มาลัยจากแฟนสุขยากเข็นปอเอ้ยปอปอเอ้ยปอลูกพนกตะกอหากเจ้าพอ ลมสาวเก หลายปีแล้วลูกยังบอกมีแววสิดังคือหมู่ขอให้พอคอยมาสอยู่การดังเสียงนกเอียงคอยอยู่ไปตาตะวันฟังส่งแรงใจอายได้แต่ภาวนาผู้ออกไม้แฟนถึงแฟนชมน้ำไม้ร้องอย่างอุ่นอมฝากเสียงไปตามสายลมขอให้สุขสมชื่นชมรักกันแฟนครับแฟนครับผมขอคำนับด้วยมิตรไมตรีสวัสดีที่เชิญคุณผู้เอาคนนอนดนใจแฟน เชื่อกันแน่นเป็นคนใจดอกไม้เชื่อหมอลำอย่างไรเอาไว้ช่วยงานวัดทุกด้านแฟนหนุ่มซุ้มสาววัดทุกด้านแฟนหนุ่มซุ้มสาวมาถึงข้าวมีงานแต่งงานสิมาช่วย แต่งงานสิมาสวย ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับโอ้ยตื่นเต้นครับ
น้องโลโก้นะครับ
ขอบคุณครับ
ทีมงานต้องเตรียมเดินนะครับและทางเจ้าภาพด้วยนะครับถ้ามีการเปิดงานจะร้องอีก4เพลงนะครับอีก4เพลงผลงานเพลงขันเปิดงานเด้ขันว่าเปิดขึ้นเรียนเลย
ไม่เปิดเราเล่นต่อเลย
นะครับ เพราะฉะนั้นขณะที่รอน้องห้างแพงมาลูกมา
มาห้างแพงมา
คิวต่อไปส่วนบนเวทีที่แรกมาสิมาขายล่ะ
ครับผม
มาสิมาขายอันบาส สบู่สมุนไพรก่อนถือว่า FC ของหูใจดีครับถ้าเห็นบูธงาน ตั้งอยู่ด้านหน้าก็ถือว่า เป็นซื้อสบู่สมุนไพรอิงออน
ครับ
แถมบัตรเข้าชมงานเมื่อนี้บัตรเท่าไหร่ก็ราคา120
แถมบัตร
บาท
บัตร
นะครับ
ราคา120 บาท
120 บาทเพราะฉะนั้นท่านเพิ่มเงินอีก 80 บาท
120 บาท เพิ่มเงินอีก80 บาทครบ
จะได้สบู่อีก6ก้อน
ได้สบู่อีก6ก้อน
แถมก้อนน้อยอีกปกติก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนละ40 บาท
40 บาท
38 ถึง 40 บาทนะครับ200 กว่าบาท
สรุป เป็น200 กว่าบาทวันนี้ซื้อบัตร120
ครับผม
บาทเพิ่มเงินอีก80 บาทได้สบู่6 ก้อน
เมื่อแล้ว เมื่อแล้ว
มาแล้ว
วันนี้เหลือแต่ก่อนทดลองใส่ครับอ่ะเด็กๆเด็กๆมาช่วยกันแจกหน่อยลูกมา
เด็กๆมา
น้องเดียน่าน้อง
ลีน่ามาลูก
โซเฟีย
ลีน่ามาโซเฟียมา
มาใส่ มาแจกสบู่สมุนไพร
เนี่ย
อิงออนพี่น้องกดรุ่นทดลองใส่
มื่อนี้ เอาลูกสาวมาให้พี่น้องเบิงครับนี่ลูกสาวทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
นะครับ แมน สาวน้อยลำเพลินโชว์
ฝากไปกับพี่กับน้องเด้อ
มีตะลุนนี่แหละมีตะลุน
ครับผม มิตรรุ่นนี่แหละ
มีตะลุนต้องออแตะแอะนี่แหละพี่น้องครับ
ไปลูกคนละก้อนละก้อน อย่าหวานมันถึงหัวเพิ่นได้ลูกไปเลยลูกไปเลยไปเลยแจกเลย
ครับ เอาแจกให้ลูกเดินแจกเลยลูกพี่น้องเดเมื่อมาเขาก็แจกเลยอ่ะน้องฮักแพงมา
เออ
อีก4ผลงานเพลงได้ลูกเตรียมตัว
แฟนเก่าสารคามค่ะ
แล้วเปิดไฟด้วยนะครับเปิดไฟด้วยแล้วจะมองไม่นั่นหลังจากตัวนี้เสร็จนะครับเราจะมีการแจกกันต่อ แจกอีกอย่างแน่หน้าเวทีสาวน้อยแพงนะครับสบู่สมุนไพรออนครับอยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มครับพี่น้องครับซักแล้วพี่น้องซักผ้าแล้วผ้าสีบกอาบบ่ชื้นนะครับต้องน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย
อันนี้ แนมเห็นฟ้ามืดคลึ้ม ใจแห้งเติมคะนึงหา แล้วฝากเสียงตามลมมา จากข่าวคราวผู้เคย ซึ้ง และจำบ่ลืมได้ข่าวพูดงานพระธาตุนาดู ยังจำได้อายพา เที่ยว และจากมาไกล หลายห้วยเหี่ยวโอ้
ขออนุญาตไปแต่งตัวกันนะพี่น้องเพื่อจะ
ใจยัง
เริ่มงานแล้วครับ
เกี่ยว